สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนครับ ก็สงกรานต์ปีนี้ก็ใครเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา อยากปะแป้ง คุณแป้งครับ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ เนื่องในวันสงกรานต์ขอให้ทุกๆท่านเที่ยวให้มีความสุข มีความสุขในวันสงกรานต์นะครับ อยากปะแป้งลิซ่าแล้วกันครับ
ทำไมทำไม
เขามาแรงมากเลยครับช่วงนี้
ถ้าเขาให้ปะจริงกล้าปะไหม
เออถ้าเขาให้ปะจริงก็ต้องปะสิ
ปะสองข้างเลยไหม
สองข้าง
แสดงว่าชอบจริงนะ
ชอบครับชอบจำท่าได้ทุกท่า
เต้นได้ไหมพี่เก่ง
ไม่ได้
วันสงกรานต์ของปีใหม่ไทยนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความสุขมากๆกับครอบครัวนะครับ ใน วันหยุด ที่จะถึงนี้นะครับ ก็อยากอวยพรแฟนบอลด้วยนะครับ ให้ทุกๆคน ถ้าเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับผม เป็น คุณก้อยครับ คุณก้อยแฟนพี่นิกกี้เขาดูเป็นคนน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบผู้หญิงห้าวๆแก่นๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าดูคลิป เอ่อ YouTube ของพี่นิกกี้บ่อยอะไรเงี้ยครับก็ชอบชอบ
ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับ ก็ อยากอยู่กับครอบครัวครับปะแป้งกับกับลูกทั้งสองคน
ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ก็สงกรานต์นี้ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง แล้วก็ กลับบ้านหาพ่อแม่ญาติพี่น้องไปรดน้ำดำหัวนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ก็อยากปะแป้งนายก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 ครับผม
ปะจริงไหม
ปะจริงครับนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับเนื่องในวันสงกรานต์นี้ปอนก็ขอให้ทุกคน เดินทางปลอดภัย ไม่ว่าใครจะกลับบ้านหรือจะไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยในวันนี้ครับผม ก็ถ้าเลือกได้ก็อยากปะแป้งกับครอบครัวครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นวันหนึ่งที่เราได้อยู่กับครอบครัวอย่างครบถ้วนในในในอีกวันหนึ่งเนื่องในโอกาสนี้ก็อยากที่จะปะแป้งกับครอบครัวครับผม
ก็ปีใหม่ไทยนี้ก็ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ เดินทาง กลับบ้านหรือเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม อรองนายกครับ
ทำไมครับ
ก็สักครั้งหนึ่งจะปะแป้งแก้สักครั้งหนึ่งครับผม
รองนายกนี่คือชื่ออะไรครับ
อ๋อลุงป้อมครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
Uh, I just wanna wish you very happy Songkran. I hope you can enjoy with your family. Uh, take care, and finally after two years we can enjoy together. So, สวัสดีปีใหม่.
สวัสดีครับ อ่าสวัสสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ สนุกสงกรานต์ เล่นน้ำเยอะๆ enjoy and uh, happy new year สวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ใช้ วันหยุดครั้งนี้ให้ให้คุ้มค่าอยู่กับคนที่ตัวเองรักให้มีความสุขที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าให้ปะแป้งให้เลือกได้สักคนสองคนก็ขอเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วกันครับ
ก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับ เนื่องในวันสงกรานต์นี้ก็ใครไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้มีความสุขกันมากๆครับ อยากปะแป้งกับใครอ่ะ ขอใหม่ดาวิกาแล้วกันครับ
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยนี้นะครับผมยังไงก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับสิ่งไหนที่อยากจะเริ่มต้นก็เอาวันปีใหม่นี้เป็นเป็นวันเริ่มต้นที่จะเริ่มทำสิ่งดีๆอย่างที่ตัวเองมุ่งหวังไว้นะครับแล้วก็ถ้าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางไปกลับปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของโควิดด้วยนะครับผมเพราะว่ามันก็ยังระบาดอยู่ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่นี้ครับ อ่าอยากจะฝากผู้หญิงที่ที่รักมากที่สุดในชีวิตก็ก็คือฝากให้กับคุณแม่ครับ